กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองกับการเมืองไทยครับ ย้อนสัมพันธ์วันนอร์ทักษิณบนเส้นทางการเมือง วันมูฮัมหมัดนอมะทานักการเมืองมุสลิมจากชายแดนใต้ชาวจังหวัดยะลาวัย 79 ปีได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมัยที่ 11 และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานสภาแบบไร้คู่แข่งในสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 26 นี่คือการนั่งเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเป็นสมัยที่ 2 นับจากปี 2539 ซึ่งขณะนั้นเขาเป็นสสในสังกัดพรรคความหวังใหม่ ก่อนเข้าสู่สนามการเมืองและได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยแรกที่จังหวัดยะลาภายใต้สังกัดพรรคกิจสังคมเมื่อปี 2522 ภูมิหลังของนายวันมูฮัมหมัดนอคืออาชีพครู ทั้งการเป็นครูใหญ่แห่งโรงเรียนอัตรกียะอิสลามียะจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่อายุ 20 ปีและเป็นอาจารย์ในวิทยาลัยครู2แห่งโดยตำแหน่งสุดท้ายในวงการศึกษาคือรองอธิการบดีสถาบันราชภัฏสงขลานี่จึงเป็นที่มาที่คนในวงการเมืองต่างเรียกขานสสมุสลิมจากชายแดนใต้คนนี้ว่าอาจารย์วันนอร์คอการเมืองรุ่นเก่าอาจจะรู้จักนายวันมูฮัมหมัดนอในฐานะแกนนำนักการเมืองมุสลิมกลุ่มวาดะซึ่งเป็นกลุ่มสสที่เขาก่อตั้งขึ้นร่วมกับนายวีระมุกสิกพงศ์ขณะอยู่ในสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เมื่อปี 2529 แต่นั่นก็ไม่ใช่เพียงพรรคเดียวเพราะหลังจากนั้นเส้นทางทางการเมืองของสสกลุ่มวาดะก็ผกผันเปลี่ยนรังไปอยู่หลายสังกัดเช่นเดียวกับเส้นทางของนายวันมูฮัมหมัดนอสำหรับบทบาทการเป็นฝ่ายบริหารในรัฐบาลนายวันมูฮัมหมัดนอเป็นรัฐมนตรีมาแล้วหลายกระทรวงได้แก่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยปี 2537 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม2สมัยปี 2538 และ 2544 สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รองนายกรัฐมนตรีปี 2547 สมัยรัฐบาลนายทักษิณชินวัตรส่วนในสนามการเลือกตั้งสสนักการเมืองมุสลิมชาวยะลารายนี้เป็นสสมาแล้ว 11 สมัยรวมการเลือกตั้งปี 2566 ภายใต้พรรคการเมืองหลายพรรคแต่หากย้อนความเป็นมาของการเมืองร่วมสมัยกล่าวได้ว่าก่อนการก่อตั้งพรรคประชาชาติในปี 2561 เส้นทางการเมืองของนายวันมูฮัมหมัดนอนับว่าเกาะเกี่ยวกับพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรในหลายช่วงตอนตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทย เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนายวันมูฮัมหมัดนอกับพรรคเพื่อไทยจากกรณีตำแหน่งประธานสภายังมีการให้ความเห็นจากนายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมสภาในวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยว่าอาจารย์วันนอก็คือเพื่อไทยเป็นคนของเพื่อไทยเพราะท่านแยกมาจากที่นั่นและผมคิดว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อไทยดีกว่าก้าวไกลในความรู้สึกผมผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยได้ชัยชนะเริ่มก้าวที่ 1 ดังนั้นก้าวที่ 2 ที่ 3 ก็พอดูออกกันแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาขยายความว่ารู้จักนายวันมูฮัมหมัดนอตั้งแต่อยู่พรรคความหวังใหม่และย้ายไปอยู่พรรคไทยรักไทยดังนั้นจึงพอจะเข้าใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น เส้นทางการเมืองของวันนอสส 11 สมัยจากชายแดนใต้บทบาทและจุดเปลี่ยนผ่านทางการเมืองครั้งสำคัญของนายวันมูฮัมหมัดนออาจแบ่งออกได้เป็นช่วงต่างๆดังนี้ปี 2535 นายวันมูฮัมหมัดนอนำนักการเมืองกลุ่มวาดะร่วมก่อตั้งพรรคความหวังใหม่กับพลเอกชวลิตยงใจยุทธก่อนได้รับการเลือกตั้งสสเป็นสมัยที่ 5 และเข้าสู่ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ปี 2539 ได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมัยที่ 7 ในสังกัดพรรคความหวังใหม่และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 24 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน 2539 ถึง 27 มิถุนายน 2543 ในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่พรรคความหวังใหม่ได้ที่นั่งสสสูงสุดในสภา 125 เสียงถือเป็นชาวมุสลิมคนแรกของประเทศที่ได้ดำรงตำแหน่งนี้ ปี 2540 วันที่ 11 ตุลาคม 2540 นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาในฐานะประธานรัฐสภาได้เป็นผู้ทูลเกล้าถวายร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเพื่อให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงลงพระปรมาภิไธยจากนั้นได้นำไปประกาศราชกิจจานุเบกษาในวันเดียวกันจึงมีผลให้รัฐธรรมนูญฉบับ 40 ถูกบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2540 เป็นต้นไป ปี 2545 ย้ายไปสังกัดพรรคไทยรักไทยหลังจากมีการยุบรวมพรรคความหวังใหม่เข้ากับพรรคไทยรักไทยโดยก่อนหน้านั้นในปี 2544 นายวันมูฮัมหมัดนอได้รับเลือกตั้งเป็นสสในนามพรรคความหวังใหม่ ปี 2549 เส้นทางการเมืองของนายวันมูฮัมหมัดนอหยุดลงชั่วคราวจากการที่พรรคไทยรักไทยถูกยุบทำให้นายวันมูฮัมหมัดนอซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปีโดยหลังจากนั้นเขาได้เข้าไปสังกัดพรรคการเมืองหลายพรรคโดยพรรคสุดท้ายก่อนออกมาก่อตั้งพรรคประชาชาติคือพรรคเพื่อไทยปี 2555 เข้าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ปี 2557 ได้รับเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ 13 พรรคเพื่อไทย ต่อมาการเลือกตั้งครั้งดังกล่าวเป็นโมฆะ ปี 2561 ก่อตั้งพรรคประชาชาติ สสกลุ่มวาดะจากประชาธิปัตย์และความหวังใหม่ สู่ไทยรักไทย บทความในฐานข้อมูลของสถาบันพระปกเกล้าเขียนถึงเส้นทางของนักการเมืองกลุ่มวาดะว่านับตั้งแต่ก่อตั้งในปี 2535 ที่ได้สสมาหลายสมัย ในภายหลังชื่อเสียงของกลุ่มวาดะต้องตกต่ำลงอย่างมาก เมื่อพ่ายแพ้การเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งทั่วไปปี 2548 ซึ่งขณะนั้นสสกลุ่มนี้ย้ายมาสังกัดพรรคไทยรักไทยที่มีนายทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้าพรรคโดยไม่มีผู้สมัครของทางกลุ่มได้รับเลือกตั้งในระบบแบ่งเขตแม้แต่คนเดียวทั้งที่เคยครองพื้นที่อย่างเหนียวแน่นมามากกว่า 20 ปี ส่วนนายวันมูฮัมหมัดนอยังได้เป็นสสจากระบบบัญชีรายชื่อ สัมพันธ์ทักษิณวันนอกรณีดาวเทียม IP Star นอกจากการเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยและเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลนายทักษิณชินวัตร 2 สมัย ได้แก่รัฐมนตรีคมนาคม 2544 และรองนายกรวมไปถึงรัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ปี 2547 สัมพันธ์ระหว่างนายทักษิณและนายวันมูฮัมหมัดนอยังปรากฏในส่วนของคดีที่นายทักษิณถูกยึดทรัพย์ในปี 2553 ด้วย ย้อนไปในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2553 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายึดทรัพย์จำนวน 46,373 ล้านบาทของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ตกเป็นของแผ่นดินจากพฤติการอาศัยอำนาจรัฐเอื้อประโยชน์แก่ธุรกิจของครอบครัวชินวัตร 5 กรณี ซึ่งบางกรณีมีชื่อของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในฐานะผู้อนุมัติเห็นชอบโครงการและการดำเนินการต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการอนุมัติโครงการดาวเทียม IP Star โดยมิชอบ ซึ่งเกิดขึ้นในขณะที่นายวันมูฮัมหมัดนอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเมื่อปี 2545 จากคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สรุปได้ว่านายวันมูฮัมหมัดนอรัฐมนตรีคมนาคมในขณะนั้นได้อนุมัติคุณสมบัติดาวเทียม IP Star ให้เป็นดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคม 3 ทั้งที่ด้วยคุณสมบัติทางเทคนิคไม่สามารถเป็นดาวเทียมสำรองของดาวเทียมไทยคม 3 ได้ตามสัญญาสัมปทาน ซึ่งเรื่องนี้มีการอนุมัติในระดับคณะกรรมการประสานงานมาก่อนแล้ว และมีการเปลี่ยนแปลงรายงานการประชุมเพื่อให้ IP Star เป็นดาวเทียมสำรองได้ โดยที่ก็ไม่ได้มีการรับรองรายงานการประชุมแต่อย่างใด ก่อนที่จะส่งเรื่องให้นายวันมูฮัมหมัดนอรัฐมนตรีคมนาคมอนุมัติคำพิพากษาระบุด้วยว่าพฤติการเหล่านี้ทำให้ความมั่นคงในการสื่อสารดาวเทียมของชาติต้องเสียหายไม่มีดาวเทียมไทยคม 4 เพื่อเป็นสำรองดาวเทียมไทยคม 3 และการอนุมัติดังกล่าวไม่ชอบและเป็นการเอื้อประโยชน์ให้บริษัทไทยคมไม่ต้องปฏิบัติตามสัญญาสัมปทานโดยไม่มีภาระกู้ยืมเงินหรือเพิ่มทุนเพื่อนำเงินมาลงทุนในการส่งดาวเทียมไทยคม 4 ทำให้รัฐเสียหาย 4,000 ล้านบาทจากเพื่อไทยสู่ประชาชาติเพราะชื่อทักษิณขายไม่ได้ในชายแดนใต้ชีวิตทางการเมืองบทใหม่ในนามพรรคประชาชาติของนายวันมูฮัมหมัดนอเริ่มต้นขึ้นในปี 2561 เมื่อเขานำนักการเมืองในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ออกจากพรรคเพื่อไทยมาก่อตั้งพรรคประชาชาติโดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องอดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นเลขาธิการพรรคการเกิดขึ้นของพรรคประชาชาติถูกมองว่าเป็นการแยกเชิงยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยดังที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเรียกว่าเป็นการแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยที่ใช้ยุทธศาสตร์นี้ในการเดินเกมเลือกตั้งเมื่อปี 62 เพื่อแตกพรรคออกเป็นพรรคไทยรักษาชาติพรรคเพื่อชาติโดยนายสุเทพมองว่าพรรคประชาชาตินั้นอยู่ในระนาบเดียวกับยุทธศาสตร์แบงค์ย่อยดังกล่าวกลวิธีที่เขาใช้ในวันนี้ก็คือเขาแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยคุณจะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีพรรคเล็กๆมากมายเช่นพรรคของคุณวันนอร์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เพราะชื่อของคุณทักษิณขายใน3จังหวัดไม่ได้แล้วแต่แน่นอนทุกคนก็รู้ว่าคุณวันนอร์กับคุณทักษิณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นและมีพรรคอย่างนี้อีกมากนายสุเทพให้สัมภาษณ์กับ BBC ไทยเมื่อปี 2561 แม้ว่าการเลือกตั้งปี 2554 ชายแดนใต้จะไร้สสสังกัดพรรคเพื่อไทยแต่ในการเลือกตั้งปี 62 สสกลุ่มวาดะในนามของพรรคประชาชาติคว้าชัยได้ถึง 6 ที่นั่งชัยชนะของพรรคประชาชาติถูกมองจากนักวิเคราะห์ในชายแดนใต้ว่าเกิดจากการชูจุดขายเรื่องอัตลักษณ์ความเป็นมาลายูมุสลิมของผู้สมัครสสซึ่งเป็นกลยุทธ์ในการได้มาซึ่งคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแคมเปญรณรงค์หาเสียงหลักของพรรคประชาชาติยังเน้นกลุ่มฐานเสียงชาวมุสลิมมาลายูในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ป้ายหาเสียงมีการใช้ข้อความรณรงค์อย่างเช่นพรรคของเราเพื่อตอกย้ำความเป็นตัวแทนของคนใน3จังหวัดและปฏิเสธนโยบายเกี่ยวกับกัญชาของพรรคอื่นที่ผิดหลักศาสนาอิสลามอย่างไรก็ตาม BBC ไทยพบว่าในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้พรรคเพื่อไทยก็ส่งผู้สมัครลงแข่งขันในเขตเดียวกันกับพรรคประชาชาติด้วย สำหรับผลการเลือกตั้งจำนวน 13 ที่นั่งในชายแดนใต้ได้แก่ปัตตานียะลาและนราธิวาส พรรคประชาชาติคว้าชัยชนะได้สสไปถึง 7 ที่นั่ง และยังได้ที่นั่งสสบัญชีรายชื่ออีก 2 ที่นั่ง ได้แก่นายวันมูฮัมหมัดนอมทา และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รวมสสประชาชาติในการเลือกตั้งครั้งนี้ทั้งสิ้น 9 คน นี่คือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ